นี่ทุกคนพามาดูสะแลนะอ่าได้วิธีเก็บสะแลนะคะ อันนี้เป็นสะแลเม็ดสะแลหน่วยนะ เดี๋ยวรอยายฟันลงมาฟันกับสองสามกิ่งอ่ะก็แม่ขายเหมือนกัน
เจ้ามันเพิ่นสั่งอ่ะเนาะ
อ๋อ
ได้อยู่ เดี๋ยวนั่นเลย เลิกนี่ถูกจะเลิกกับนี่
<laughs>
ถูกกันเนี่ย
ถูก นี่เนี่ยค่ะ วิธีเก็บสะแลนะหากินยากเลยซาปีหนึ่งได้กินหนหนึ่งเนาะ นี่
ถูกอย่างนั้น
มาทุกแม่ฟันมาเลย
หัวถูกจะลด
มาทุกมาทุก เจ้ามันอยู่นี่ <laughs> เจ้ามันอยู่นี่ มันมีหนามเนาะ
เจ้ามันมีน้ำได้มันเป็นยาง
อ๋อ อยู่มาเลยแม่เดี๋ยวจักอะไรจักลงปุ่นเหรอ
เจ้า
เอาไข่ปูโคมันใหญ่เนาะ
เจ้าพุ่มมันไง
ปุ่นวันนั้นเราไปถ่ายต้นน้อยปุ่นอ่ะมันเต็มเอแตดอยู่ปะ
ที่ไหน
ปีนขึ้นสองต้นน่ะมี
อ๋อนั่นยาก ของใครก็
มันเป็นสะแลสายกับสะแลเม็ดเนี่ย
แลยาว
มันมีต้นอันนี้น้อยต้น
เจ้าของอีน้องนั่น มันไทยลงไปพัน จะเอาลงไปเลาะ
เดี๋ยวจะพาดูวิธีเก็บนะฟันลงมาแล้วก็จะเลาะเลาะเลาะอ่ะ
เออ
ก็มาเลาะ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 กิ่งเนี่ยค่ะ อ่ะพอใกล้ๆเนี่ยค่ะเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดเนี่ยค่ะ เวลาเด็ดไซส์เขาก็จะเด็ดเป็นอันเป็นอันนี่ฮะ แม่ใส่ถุงมือหูดเอาอะ
เจ้า
อ๋อถ้าใส่ถุงมือหูดมันจะโวยนะมันมันเป็นยางเป็นยางเหมือนผักเหี่ยเลย
ยางมันเขาเหี่ยว
มันเป็นยางนะคะ รสชาติมันๆค่ะเนี่ย เนี่ยสะแลวิธีเก็บสะแลแบบตังเหนือเนาะ มาซุปใส่แม่เพิ่นเก็บพอดี <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเก็บดอกงิ้วนะสูดอกงิ้วหลวงปักตังมันลอกทำไม
อ๋อตัวนั้นนะ
เนี่ยเป็นหูดเอาเลยค่ะแล้วก็เอาไปแกงส้มนะคะ สะแลเป็นไม้พุ่มนะจ๊ะก็คือปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นสิบสิบปีเนาะขึ้นอยู่ว่าเราดูแลเอาใจใส่ต้นเพิ่นก่อนนะจ๊ะตัดกิ่งตอนกิ่งนะกิ่งใหม่ก็จะออกมานะจ๊ะส่วนดอกสะแลนี่ก็ปีนึงได้กินหนนึงจะออกพร้อมๆกับผักเหือดเลยจ้ะ ไล่เลี่ยกั๋นนะ ก็คือฤดูกาลใบไม้ผลัดใบนะเจ้า อันนี้คือเฮาเก็บดอกเปิ้นแล้ว มันก็จะแตกใบมานะคะ อันนี้คือแตกใบอ่อนแซมมานะเจ้า คล้ายๆเฮากิ๋นยอดอ่อนนะ รสชาติของสะแลเนี่ยก็จะมีความมันๆนะ นิยมเอาไปแก๋งส้มนะเจ้า เอาไปลวกแล้วไปนึ่งกับน้ำพริกนะเจ้า สะแลมีสองสายพันธุ์เนาะ สะแลสายกับสะแลป้อมนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสะแลเม็ดแล้วก็สะแลป้อมนะเจ้า เฮาแก๋งกั๋นหลายคาบแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาแก๋งสะแลสายนะเจ้า